กินยังใส่เปลือง ลงมาแป๊บ
โอ้ย รถก็เก่าคนก็แก่ ร้อนครับพี่น้องเดี๋ยว ไป เซเว่นครับ เซเว่นเซเว่นเซเว่นซื้อน้ำ มาเซเว่นครับ มีซอนก็มีปั๊มเติมแล้วเมื่อวานเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็ สายไม้นะครับเดี๋ยวเข้าไปซื้อของ รู้สึกหิวน้ำคอแห้ง เซเว่นอีเลฟเว่น วิทยุ ตู้เครื่องดื่มเลย กาแฟครับกาแฟยามบ่ายๆ กาแฟกระป๋องแดงเบอร์ดี้ โอ้17 บาทแล้ว ไม่เป็นไรนะครับเราก็แบ่งปัน ซึ่งกันและกันนะครับ ได้แล้วเรียบร้อย เป็น กาแฟเรียบร้อย กาแฟแล้วก็เอ็มร้อย ได้มาเรียบร้อยครับมีกาแฟมีขนมเดี๋ยวไปแบ่งที่นาทีกิน โอเคครับปิดเบาะ M150
โอ้โหคนครับ ยี่ลงมา กินยังใส่เปลือง ลงมาแป๊บแป๊บแป๊บดิ
เยี่ยมสุดยอด
ต้อง
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเห็นนะ
active ตัวเองตลอดนะเราจะช้าไม่ได้อย่างนี้
เยี่ยมสุดยอดดื่ม เยี่ยมสุดยอด
โอเคครับขอบคุณครับต้องคล่องแคล่วว่องไว
บ่ายๆต้องสดชื่น แบ่งปันกัน นี่ครับเรียบร้อย
อย่าลืมทานนะ ไม่รู้ ใช่
ก็ สวัสดียามบ่ายๆมากๆเลยครับ ไปเซเว่นมาครับก็แวะซื้อ กาแฟนะครับแล้วก็เรียบร้อยแบ่งปันนะครับเราเป็นสหเราก็ต้องแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับเจ๊ผมก็ เอา150ไปให้พี่ไอตีนะครับ มันก็อยู่ที่บก กินนะครับที่แรกนะครับผ่อนคลายเราก็ไม่ได้ตึงตลอดเวลา ยังไงก็แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมกลับที่ตั้งก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไอตัวร้ายนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับไอตัวร้ายโทร1ก็1นะครับวันนี้ก็ใส่ตรวจบริเวณบกสใหม่สกลนครครับก็ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ